บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจจากจิตอาสาหัวใจแห่งการให้เพื่อความอบอุ่นของพี่น้องชาวไทย บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชนและเหล่าจิตอาสาได้มุ่งมั่นและตั้งใจส่งมอบความอบอุ่นและความห่วงใยไปสู่พี่น้องผู้ประสบภัยหนาวในท้องถิ่นทุรกันดารทั้งทางภาคเหนือและภาคอีสานเป็นเวลากว่า สิบสอง ปี
พี่อินถือว่ามันเป็นประสบการณ์ชีวิตอย่างหนึ่งเหมือนกันนะ แล้วก็เป็นความรู้สึกที่เราเราดีใจมากๆที่เราได้ช่วยเหลือช่วยเหลือคนคนที่ด้อยโอกาสกว่าเราอะค่ะ ถ้าทุกคนไม่เจอสภาพนี้ทุกคนจะไม่รู้เลยความรู้สึกของของของคนที่ไปสัมผัสอะนะต้องต้องไปเจอจริงๆแล้วจะรู้เลยอะค่ะว่าพอทุกคนที่เขาต้องการเราแม้ว่าเป็นผ้าห่มผืนเดียวนะแต่ละคนที่ได้รับเนี่ยแต่พอเขาได้แล้วมีความรู้สึกกับ นี่นี่คือสิ่งที่มีค่าที่สุดสำหรับเขาเลยอะค่ะ
ด้วยความมุ่งมั่นและทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจเพื่อส่งต่อความอบอุ่นจากใจถึงใจ ผ่านผ้าห่มหลายล้านผืนอีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่เราทุกคนมอบไปพร้อมกับผ้าห่มนั่นก็คือความห่วงใยและความหวังดีจากเราทุกคน
สำหรับเราอาจจะมองว่ามันเป็นแค่ผ้าห่มผืนเล็กๆผืนนึงซึ่งอาจจะค่ามันไม่ได้มากมายอะไรแต่ว่าความรู้สึกของคนได้รับของชาวบ้านที่เขาไม่มีจริงๆเนี่ยเขามีความรู้สึกยิ่งใหญ่มากที่เขาได้รับมาเขามีเขายินดีมากที่ได้รับมอบเขา เขามีความสุขที่ได้รับอะครับ
ถ้าสมมติว่าใครมาอยู่ตรงนี้เนี่ยก็ต้องพูดได้เลยว่าดีใจค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการนะคะ ดีใจค่ะที่ได้นำไออุ่นนำผ้าห่มผืนสีเขียวเนี่ยแหละค่ะนำไปมอบให้กับชาวบ้านนะคะ
ไทยเบฟขอบันทึก จิตอาสา หัวใจแห่งการให้เพื่อความอบอุ่นของพี่น้องชาวไทย เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน